สวัสดีครับวันนี้วันที่28เดือนเ็ดปี2 5 6 8นะครับเป็นการสวดครั้งที่89นะครับผมบัดนี้วันที่28เดือนเ็ดปี2568เป็นการสวดครั้งที่89ที่ข้าพเจ้านายสิริพงศ์อาการ,ระวัง ขอถวายเสียงสวดสุธยาพระสูตพระบริตสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและรู้ได้มีสมาธิจดจ่อในคาราพจนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องไม่เถิดบทที่หนึ่งบทกาปนา,นาร,ราภายอรังสัมมาสังภูทวัพขวาพุทธังพระวันตังปิวาเทมิสวาข,ขาโตพระวตาธโมธรรมังลัมสามิสุปฏิปนโนพระวตโตสาวกสังโฆสังฆนามานบทที่สองบทบูชาพระไัรลีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปลิณีพุโตคุณิหิตละมณูธานิปรัมมิหิจัติสติจวัชิวังอังพุทธังธรรมาสังฆังสนังคตตูปเชมิราตนะแต่ยังธรรมังจรานิสโตินาบทที่สามวสุชนุทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตระคัจฉันตุเทวตาสัทธามังมุลราชสัสสุนตุสักขโมกตังสักเคกาเมจโระเปคิริสิกรเตรเจนติเขวิมานีทีเปรรถเถตะคารเมตระวะนะขาเนเคามตุมิเขเต ภูมิาจยันตุเทวาชาลัทธาวิสเมยยักษ์ขันทพะนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวัจจังสาทวมีชนันตุธรรมสวนรคารวยยมัทันตาธรรมสวนรคารวยยมัทันตาธรรมสวนรคารวยยมัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพภาคณมการนโมตัสสะพะขาวโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะขาวโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะขาวโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสนาคมนปาทาน พุทธังสร้างขาฉามิธรรมังสรงข้าฉามิสังฆังสรงข้าฉามิทุเดียมีพุทธังสรังข้าฉามิทุเดียมีธรรมังสร้งข้าฉามิทุเิียมีสังฆังสรางข้ฉามิตดิยมีพุทธังสรังขาฉามิตัดิยมรรมังสงขาฉามิตัิยมีสังฆังสรงข้าฉามิบทที่หกบทตัวสัจจกิริยานัตถมีสานังอัญญพุทุลมีสานังวลังอเตนะสัจจวัชนสตุเมหตุสัพปทานัตถีมีสนังอัญญธรรมโมมีสานังวลังอิตนะสัจวัชนะสตุเมหตุสัพพทานั บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนาปนามะคถาพุทธังนัมีรัตนภูตัสลีรัจจิตตังธรรมังนัมีรัตนภูตัวิสุทธิสารังสังฆังนัมีรัตนภูตัสสุสีริจจิเอตังนัมีติรัตนาติรัตนาติยวังสัมมาสมุสาริตะวัตถุวิเศษภูตังลัญยยุตตะคุณโยขะวะสัพพวัตังอสุมิตยามิปิเตเทวะยะถาติทานเทเอกังวินาเตทิตเตเรสัมภะสัมภเวนะโลเกกะทาจิตจ่จิเรนจปาทภูตังคัมภีรยานวิสยังอธิทุทังฐานโยหิปันติชเนหิวิันรปังโลกกกะมเจิถาัน พาะนิยงังเกสันจิตสุตุพิสตังพุทกายะตายะนายมีเยวะชนะตายะสุวิสุตังปิสมุปัสสตังมรสิสุปัสสะทานางังปุญญาธิการนัมมะสมุตตมะปุณณภูมังพุกขาปามุจเจนมุขขสสานังขาตานางังกุชาละเอสุปรมากับภุชเนยังนิพายสัจฉิกิริยายุปนิสยะทังสัมมาคิริสมัสโศสมารสโธทนานัสิส,ยาาสิยาจะสาธุอัฏฐกุสเรหุปเสวีนิยังปายนิหิจาริสวานังขมินิมีวะ ตสมาหิตังติระตานังรัตนสารานคตัมหาลัตตินที่วังขันนีสุนมมสมาาปูชาปูเชมัชชาปิสัสสตังสุปัสสนจิตตาตฐานุปริจาริยาสถารตาจารุเยนะตตถสุกัตเตนะสุขีะเวมุเตเชนะตัสสะจาสถาปิสุภติหนตูโยเจธาธรรมะวิเนหิปมาณปูโตโลกุตระพิสมายโยนิยโตสุโพชังตาโสปานิสัยยะจายยะอิยมปิหตุวัตุเตเยปริจิตโตสุปัสสะทากาโร บทที่8นามการันติติกรรโยจะกุมามุหัมมัดละประกัตโถวสมังวาพุทโธสุกโตวิมุตโตมนัสสะปาสาวินิโมจิยันโตปาเปสิเคมังเชนตังวินิยังพุทังวรังตังสีัสานะมามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิฟังตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมทัชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสีโลกัสสุวิสชิติมาคังนียะนิโกธรรมละสะทาลี สาธาอโโห่สันติกรุสจินโนธรรมังวัลตังศิรสานมามิโมหะปะทานังอุสันตธาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิผลตุสัพพันตรายาเจวินาสเมนตุสัทธามาเสนาสุปตานุโคโยโลกัสสปาปุปปาคีเรสาเชตาสันโตสยังสันตินิโรจกวจาสวากาตธรรมังวิธิตังกขโรติสังคังวัลตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสมัะสีระทิทิงตันเตชะสาเตชะสิทธิผลตุสัพพันตรายาเจวินาสเมนตุุทิก้าบทเสวนโมกันาตะกักะถา นโมูนะฮะตัวสัมมาสัมพุทธสัมมาหิสุนุนนามอุตมธรรมมาสสะสวะขาตเสวะเตนิทะนโมมหาสังคสปีวิสุทธสีระจิโนนโมูโอมาตายรัตสสารัตะนัจยสสะถาตุกลางนโมอมมการติตาสะสัทธะวัตถุตัวเจสปีนโมการาปภาเวนะวิฆาชนตุอุปทวานนามกาลานุภาเวนะสุปฏิโคตุสักพระทานมนโมการาสัจเจชนะวิธิมหิวิเชชวาบทที่สิบกระส่วนมหาสมัยสูตร เอวเมีสุตตะเอกังสมัญพรควาสเกสุวิหารติกบิลวัตสุมิงมารนมหาตาพิคุสังเกนัสติมุณมติหิพิคุสตหิสเปวารานติีทัสิจโรกาติเทวตาเยปุยนัสสนิปตตตาหุนติภรควันตังทันายกพิคุสังกันจาอัตโคจตุนันสุทาวาสกายิกันังเทวานังอัตเอตทหสีออยางหพระควาติสเกสุวิหารติกบิลวัตถุมิงมหารามหาตาพิคุศังเกนัสสติมุณยมัติหีพิคุสเตหิสเปห ยันนุนะตไม่ยังบีเยนะตพระควาเตนุปสังรกมยะมะอุปัสการกมิตวาพระว่าตสันติเกปเจกาคถาภะเสยมาติอัตคโหตาเทวตาเสยยถาปินามะพระลาวาปุริโสสัมมัญชิตังวาะหังภาสารรยาภาสาริตังวาะหังสัมัญเชยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเอตเทเวสุอันตรายตาพระว่าตปุระโตปาตุระังสุอัตคโหตาเทวตาพระคบาลตังอภิวาติทวาเอกมันตังคตังสุเอกมันตังทิตาขุเอกาเทวตาพระว่าตสันติเกอิมังคตังกาปาสีมาสมุตมหาสมัยโยปวันนัสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคตธรรมหิอิมังั อัตควปราชิวตาพระตสันิกอีมัคาทางภาสิตตรพิคุบวสมาทางสงจิตตัอตโนมุจกรมกัสุสารเทวเนตานิฆาเหตวอินทริยานิรกันติปัิตาทีอัตควปราชิวตาพระตสันติเกอมัคาทาภาสิตวะคีังเชตวะปาลีคังิทธะคีรัอหัตมะมชาตจันติสทาวามีวลาตตาสุตนตาสุนาติอตควปราิวตาพระตสันติเกอิมังคาทาภัสิเยเกจิพุทธทงนคตสินเตคามิสัติอภยภูม อาตะโภว่าข้พิฆวะมันเตสิเยปุญนาพิขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุติตถาคตังทัสนายะพิขุสังกัญจ์เยปิเตพิขเวอหิสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสตษฐะาปีหมายายตระีเยปิเตพิขเวพระพิสันติอนาคตธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระพิสันติเสยษะตาปีหมายายตระี อาทิติติสมิพิฆเวเทวะกายนังนามานิกิต an ติสมิพิฆเวเทวะกายนังนามานิเทศสมิพิฆเวเทวะกายนังนามานิตังสุนาราสาตุกลางมณิสิกโรถาภาสิสามิติเอวัมพเจติโกเตพิขุเขาว่าโตปัจจโสสูงพระว่าเอตโทโจะ โลกมรุเกษมิยตปมาตทาสิตายเยสิตาคิิขัพปหิตตาสมาหิตาปุสสีหาวัสสลีนาโรหัสายวิสาพุนุาตมรษาสุทาวิปสันมนาเวลาปโยปจตเยตวาวีกิปิลวัตเวตาตมันิยิสัทธาสัทธาสาวกกาสาวเกศตาตัมันติยิสัทธาสาวเกศาสนีรตเเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิโูเทจะอัตปะมากรุสตวาพุทธศาสนาเตสามป้าตุลุญานังอันนาน ทศนังอภิเกษสัตตมัทธคุงสาสังอัตสตติงสตังเอกิสานสานังมานุสานามัทธสุงอภิเกษนัทธมัทธคุงที่สาสะภาพุถะอหุตจัตสภังยญายวะวะจิตรวานัตจักรมางตะตุวอมติยิสสตาสาวกเกศสเนรติเทวะกายายพิกันตาเทวิชานาถพิคบุญยังหังกิติยิสโนิขินาหิวุปปัสสโสสัตตาสหสาวะยาขากุมหากับีระวัตทวีธิมตัวชุติมันโตนัมันโตสัสินุมมทัมนาพิการมุพิคนังสันติมวะนัง ชาหัสาเหมมาปไตยขันาตวันนอิทิมันโตชุติมันโตวานาันโตสสินมทมนาภิกาุุังสัมิณนางาตาคิราสิติชาหัสายขนาตวันนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตสสินมทมนาภิกาุุังสัมิณนาอิเจเตโสระสาสายขนาตวันนอิทิมันโตชุติมันโตวานาันโตสสินมทมนาภิกาุุังสัมิณนาเวสามิตาปัญจสตายขันนาตะวันนิโนอิิันโตชุติ

โมธามาณพิกามุขพิบุรังเสมติงมณังปาชฌมันจะที่สังราชวิโรปโคภาษาสตินะคานังอธิปติมหาราชเสโสพุตติปิศาพะวอนธนามาภะระอิเิมันโตชิติมันโตวานามันโตวัสสจิลโมธามาณพิกามุขพิบุรังเสมติงมณังอุตรันจะที่สังราชเวโรต菩萨สติยะคานังอธิปติมหาราชเสโสพุตติปิศาพะวอนธนามาภะระอิเิมันโตชิติมันโตวานามันโตวัสสจิลโมธามาณพิกามุขพิบุรังเสมติงมณัง บุรีมติสังทารโสทักเถารโธทักกินนน้วิรุณโกปชิมินาวิรุกกภคปเวรุอุตรังทิสังจตารโเตมหาราชาสมันตาจัตโรที่สัททัลมานาตันสุวรรณีกับกับปิรวัฒเวรเตสังมายาเวนุทัสสะอาคูวันจานิกาสถานมายากุเตียนตุเวเทียนตุกพิภูจาวิถุโตสหจันทโนจำมาเสธเถจะกินนิคันทุนิคันทุจปนาโอภมมันโยจะเทวสุตโตจะมาตริจิตาเสนอจากขันธะโพนโรราชาเชนโอตโพ อาคูมันจตโคเจวะติมพารูสิวัชสัย,สยเอเตจันเย,ยจราชาโนกันทภาษาราชุพีม,ม,มพรัฐมานายพิการมุพิกพรกังสมติงวังังอัทธาคูนภาษานาคาเวสาราสายแตาชกากรรมรัศตระอาคูปยาคาสายยาติพียมุนาทัตรถถาจะอาคูนาคายาสศสิลุเอลาวานุมานาโกสุภาคัสสิมติงวังังเยนาคาราเชสาสหารนติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวานานาันวะนัมัชปตตาจิตราสุปันนายติเตสศนามังอภยยนตทานาคาราชานามาสิ สุพันนาโตเขมมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนาสระน้ำกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเศติอิทิมโตยัสสัสินุกาลกัญชามาพิสมาอสุราธรนเวคสาวีปจิตติสุจิตติจัปะหะระโทนะมุจิสาสตตันจะปุริปุตรานสพเยวโรจนะมักาสนาหิเตวะพะลิงเสนะราหุพุทธพัฒมุปาขมุสมโยธานิพัทันเตภิภูณังสัมติงมังอาโปจะเถวาปัตติภิจะเทโช วายูตถาคามุงกุลนาวรุณาเทวาสมโมจจะยะสัสสัยเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสินมทัศเสตเฐตยากายะสัพพิทานาตะวันนินุทิมันโตชิริมันโตุนัมมันโตสัสสินุมุทัศมานาวิกาโมทิปุรังสันติโกนังเวณทูจะเทวสาลีจะอสมาจะทุเวยมาตันทจันทหนุสุปานิสาเทวจันทามาคูปุระกิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุระกิตานัคตานิปุระกิตวาอาคูมณัมลาาคา พระสุนังวสวเสโทสะโกปาาปุรินทโทเททาทายาสเพนนาตวันีนุโยทิมันโตชิติมันโตนามันโตอสิณุธานาพิกรมุนาสัมนนาอัตคูสาภูเทวชลามิชลามคิริขลวะริจกาโรชาจะอุมาปภานิพาิสุวลุณาสาธรรมมาจจุตาจานิชะกาสุริยารุจิลาอากูอากูวัสมีวัสวีจิโนถ้าเสตเถทาายาสเนนะวันนุโยทิมันโตชิติมันโตนามันโตสสิณุธานาิกรมุนาสัมนนา สมานามหาสมานามนุสสามลุสุตมะกิธาปุสิกาอาคูอาคูมนุปปิสิกาอาลัทธคูหโยเทวาเจโลหิตวาสสินุประคามหาปะข้าอาคูเทวาสัสนุปถัสเสตทัตถากยาสัพเินานาตวันนิโนอิเทมโตชิริมันโตวานามันโตสัสนุปธรรมนาวิกรรมุสุนังสิมติงนังสุขากัลุงหาอรุณะอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะข่าปัมุขะอาคูเทวาวิจักคณาสตามตาหารักชาบิสก้าเจสัสนุทะนิยังอาการจุนงโยติสาวิวสติ ทศเทเทเทากายาสภพนานัตตะวันนิโนอิธมันโตชุดมันโตนัมันโตวสสิโนมุทมนาภิกามุงพิณังเซมิเงิมนางเคมิยตุสิตายามากัตถกาจะสสิโนสภิตะการามเสถาชตินามาจะอาสวานินมานะรตินงอาคุอัตคูปเรนิมิตาเทเทธาธากายาสภพนานัตตะวันนิโนอิธมันโตชุดมันโตนัมันโตวสสิโนมุทมนาภิกามุงพิณังเซมิเงิมนางสัตเทเทเทวานิกายาสภพนานัตตะวันนิโนนามานวาเย็นนักขันจุ่งเยจันเยสัตถิสาสาปุพุทธชายติตมะขีรังคจินนามาสว่างทัก สุปมาปรมัตตตัวจะปุตตะอิติมะตัวสาสนังมุโมติโสจะโสรปาคัสิมิติงมนังสาสะภามโนกันังมหาพรมพิจิตติติตุปปัโนชุติมันโตวพิสมากายโยสัจิโสทัศเสรษฐอิสระอาคูปเจกวัสสวัติโนเตสันจามัชชะตัวอาคาหานทิตโตปริวาริโตเตจาศเพพิกันเตศินเตเทเวสภามเกเมมาลเสนอภิไกรมิปัสสะกันหาสัมันที่ยังเอถหะคันหาถาปันทถะไรคีนะมาธรรมะตัวสมันตาปริวาลิถามาวูมุนจิตจะโกจีนังอิติตาถามหาเสนกันหาเสนังเภสยิปานินาตระมหาจารสัหะ ยระธามพุทสกุลมโคทันยันตัวสวิตจุปุตธาสุปจิทาวติสังกุตุอาศัยอย่งวัสดีแตจะสภามียะวะว่ตคิดต่ว่น่าจะกุมมาต้าตัวมดีสัทธาสาวกเทศศาสนะเตมาราเสนาธิการเตวิวชนาราธิภูเตจ่าตับปะมะกรุณาสุวาพุทธศาสนางวีตระเกหิปะกามุนิจังลามะปีจะยุงสัพเพวิชิตาสังัามาพยาติตายสัสสินุโมทันติสาภูเตหิสาวกเตชินีสตาที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อาศัวนาจะพาลานังปณิจกานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมังคัลุตตะมังปฏิรูปไทยปะเทสวัสโศจะปุเพจจะกาตะปุญญาตาอัตตะอัตตาสมาปณิติจะเอตัมังคัลมุตตะมังภาหุสันจะสิปัญจะวินโยจะสุสีคิโตุสภาสิตาจายาวาจะเอตมังคัลมุตตะมังมาตาปิตุอุปัานะวิเนโยจะสังฆะหตุสภาคิราจายมวาจะเอตัมังคัลมุตตะมัง ทานันจะธรรมจริยาจะกายาตการันจะสังขุอนาวชานิกรรมานิอิตามังคโลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญมูอปมาทูตตาเมสุอิตามังคโลมุตตมังคารวะชนิวะตัวจะสันตุทีจะกตักตันยุตากาลีนัธรรมะโสนาอิตามังคโลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมานานันจะทัศนังกาลีนัธรรมะสักจัยอิตามังคโลมุตตมัง ตโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทสนังในพาณัสจิกิริยาจะเอตัมมังคุลุตมังพุทธสาุรธรรมมีจิตตัางยัสนกรรมปฏิอโศกังวิริชังเทมังยิธรรมังคุลุตมังเอธาทิสัยนิกตวานะสัพพัฒมาภรายชิตาสพัทธโสติเงินคจฉันติตันติสังมังคุลุตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทธวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีดังหน้านัวสมังอธิตถาคเทนะอิธรรมปีพุทธเรัตนังปณีดังอิเทนะสัจเจนะสุวุทธิวัตุ ขยังวิรคังอมตังปณีตังยัตชะคาสกยมุนีสมาหิตุนาเตนะธรรมีนาธรรมติกินจิอิธรรมปิธรรมีรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหรูยังพุทธเสด็ตัปริวันนัยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัรยมาหัสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมีรัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหรูเยปุคละอัตตสตังปัสสทถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินยัสุขะตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาภราณิอิธรรมปิถังเครัตนังวปณีตังอิเตนนะะสสัจจเุวิห เยสุปยุตตามะนัสสะทันเหนะนิการมโนโคตะมนัสสะสนามิฏฐิเตปฏิปตามะตังวิขะลาธรรมุธานิพุติมุชมาในอิธรรมปิสังเคตุตนะปณิตาอิเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุคีนางปุรานังนัวังนัตถิสัมภะวังวิรัตตจิตตายติเกะพระวสบิงเตคีนภิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะทายยมปฏิภูอิธรรมปิสังเคตุตนะปณิตาอิเตนะสัจเจนะสุปฏิโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสัสวะ อาตาเวชิตังเสยโยยาจาจังอิตาลาปชาอัตาทันตาสาโพสะสานิจังสัญญาตัดจาริโนเนวะเทโณนักันทพูนมาโรสาภมุนาชิตังอปิชิตังกัยิราตถาลุปัสสะชันตุโนวัสิบสี่วสุเกสุปัสสูรภาสิตตมิทังเตนะพระคัมภีตาชาณาตาปัสสะตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะอิทัตตุมเหมาอนุสเสวินะมาปะระ ปะลัมมะปรายะมาอิติกิรายะมาไปปิตากะสัมปทานีนั่มาตะกะเหตุมานัยะคะเหนั่นมาอาการละปริวิตะเกนั่นมาทิฏฐินิชานะขันติยามาปะปะรูปตายะมาไซมโนโนขรุยะธาตุมีหตอัตนาวัชยนยะธาอิมิธรรมะอากุศลาอิมิธรรมาสมัชชาอิมิธรรมาวินโยครหิตาอิมิธรรมาสมัตตาสมัตินะอหิตายะทุขยะสังวัตติอาถตุมิเหตปัจเจเหยยายธาตุมีอัตนาวัชยนยะธาอิมิธรรมะอากุศลา อิมิธรรมะอนัวาชัยอิมีธรรมะวินยูปัสสาอิมิธรรมะสมัตตาสมาธินัยหิตายสุขายาสังวันติอัถตุเมเหอุปสัมปชกวิหราญาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอปนิยติชีวิตปมาปมายุงชลูปนิตรสาสนาสันติตาในเอตังพยังมะลนปิขามานุปัญญานี้แตยุราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตปมาปมายังชลูปนิตรสาสนาสันติตาในเอตังพยังมะลนปิฆามานุรกามิสังปัจจเหสันติปิโค โยธากายเยนะสังยามูวาจายะอุทเจตาสตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวามานุปกโรติบุญญังธรรมมูหเวรักติธรรมจาริงธรรมมูสิจิโนสุขมาวหาติอิสาริสังโสธรรมิสุจิเนนทุกติขจิติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาญาปสติอัถนิปินนติทุเขสัมมโกวิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยถายะยาถาปัญญายาปสติอัถนิปินนติทุเขสัมมโกวิสุทธิยาสเพธธรรมานัตติยาถาปัญญายาปสติอัถนิปินนิติทุเขสัมมโกวิสุทธิยา บทีสิบกบทสวดอภรณ์กาจศึกษาอะภรณ์กาานะเมเกธุติยานุตากีกาอิตาธัญญายาเมทาวีตังกันเหยาปนะกังพระหงเวสรังยันติปภพาธานิวนานิจะอารามนุกขเจตยานิมนุสสะพยตะชิตาณีตังโคสรังเขมังณีตังสรณมุตตะมังณีตังสรณามขมาสัพพทุขะปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสรณงคตโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาจะปัสสติทุกขังทุกขสมุบะตังทุกขสัจจะอจิกรรมังอริยันจะ atang ikan tukhu paccaka makha niyang te tang khosana ke mang e tang sanana muttamang e tang sanana บทที่17บทสวดพระเทวกรัตถกถาอาทิตย์ต่างนานาว่าเมรย่าตปฏิกังเขียนอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่าทัตีตาเมหินันตังอปัจจันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนราไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทังมะรุปรุเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปฏิบัติไม่งอนเงี้ยไม่องงๆให้ปลุกแทน อาเชวะกิจะมาต่ปังกัวชันยามรณเงมรณนงสวยพึงทัพพงเมเสีในวันนี้แหละใครจะรู้จะรู้ความตายในวันพรุ่งณฮินงสังคารันเตน้ำหาเสีในน้ำมัจจุนาเพราะว่าความปันผวนกับมัจจุราชพูมีเสียในอย่างนั้นย่อมไม่มีกระท้องหลายเอวังวิหาริมาตะเป็นหัวตะมะตันติตังตังเวพาเทกรัตโตติสัตตัอจิกเตมุนิทิพระมุนีผู้สงบจ้องเน่บุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดครั้งทั้งวันและกลางคืนนั้วในว่าผู้มีลาติหนึ่งเกิดเรื่องด้วยประการชนะปา ชราธรรมุมหิชราลงนะตีตัวเรามีความแก่ไปทำอะไรจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิรำมุมหิพยาธิถึงนะตีตัวเรามีความเจ็บไข้ไปทำอะไรจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาละนะทำมุมหิมาละดนะตีตัวเรามีความตายไปทำอะไรจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเภิมีปิยหิมนาปีหินนานาภูวินาภวเราจะละเว้นไปต่างๆเพราะเราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลมีกรรมไทยโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสาระนูเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเกิดมีความคุ่งติดตามมีการเป็นที่อายิ ยังกำมังกฤติมิตรกัลยาณังวาวาัาปะกังวาตัสทายาทุกวิสัยมิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเรจาจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลของ,ของกรรมน,นั้นสืบไปเอวังอัมหียพินาเราจะไม่คิดตะปังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทที่สิบเกาบ้าบทสวดเทวตาวิโยชนะคาถาทุกขปตาฏิจินิทุกขพยาปตาฏิจินิพยายสกปตาฏิจินิสกามหุตุสเพปิปานินโนเอตาวตาจามีสัมปตังบุญเะสัมปตังสภพเทวานุโมทัตุสภาสัพพติสิทธิยธานังทัตตายศนตุสัา ภาวนาพิรุตาหวนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรับปตาปเจกาน,นันตจิยังพลังระหันตานณเจติชนะักขันธานามีสัพพสงบที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิตานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหะวิหารวาสินีทุเปคาเรโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมทานในนพระวันทปูชิตาเสถิงร์กลุ่เตถาวิหารละมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะพิกขาโวสารานิกาธานาปฏิวัสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสระสันปานณพูตาสุกิตาพระวันตูเตชลาผู้ชายปิจันทสัมภาบาทังเสท่ชาติอัฐโวปปาติกานิยานิการธรรมะวลังปฏิจเตสเพปิทุกัสสะกลุณนตูสังขยัง ทาตุจิรังสตงงังธรรมโมธรรมธราจุบุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัถายะจ่หิตายะจ่าอา,ามิระกตุสัตธรรมโมสเปริธรรมจารินโนผู้ชิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมียริยปเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดอร์สรัมพระปฏิตานาถาคุญญสิทธิ ปุญญสิทธานิกตาสะยานัญญาณิกตานิเมเตสันจะพาคินุโหรหตุสันตานันตาประมาณกา迦เยปิยาคุณวันตาจะตมาหังมาตาปิตาทะโยทิธาเมเจจะปยัดทิธาวอันเยมัชชะตะเวนิโนสตาจิตทันติโลกาสิมิงเตภูมายจตโยนิาปัญเจกัจตุโกาลาสังสารันต์พระว่าพระเวียตังเยปติทานเมอนุโมทนาตุอนุโมทันตุสิอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชาันจิตเทวาเทสังนิเวทะยุงมายาทินานาปุญญาณอนุโมทนาหิตุนา สภิษฐาสถาสนาผลุอเวลาสุขชีวินโนเขียมป,ปะทปันจะปะปวนตุเตสาสาชิตตังสุภาต่อไปเป็นคําแปลนะครับขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทาในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วคือชนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีการตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีนี้กันข้าในขันหนึ่งในขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูมิร้อยในภูมิยาศาตว์เราได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนทานทานยินเถิดขอสัตว์เราใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทศทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวียนอยู่ในสุขเสมอเถิดและจะถึงทางการเสียเถิดเราขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสดจ่ายที่ถ่ายอนุภาพแห่งความเพียแรแลกในส่งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบุตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายปโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำเนวยความให้แก่ข้าพเจ้าแล้วัตถุมงคลพระกิ่งเพลยรมีพิรุณโดยมุทิสมเด็จพระยานสังวรวัดบรวรนิมิตรหาน ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สรงเสรมสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอเจริญบุญเยอะอนุภาพแห่งพระบริและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเทิอสาทูบุญญสุขของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอท่านสบายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมส่วนมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงตรวจจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ขายทุกใจทั้งสิ้น ประสบความสำเ,เร็จจะต้องเนืองในที่การงานชนะต่อโศษศักดิและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทัย์ศินสมบัติบริวารสมบัติม,ตมีนุกตาเห็นทเสเ็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุริพริษพันเจ้ทั้งสี่คืออายุวัณนะสุขะาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสิทธิทุกท่านครับ